โอ้เมืองยิ้มพรางพริมบีมใจ วัดวังนาไรช่วยถิ่นไทยสุขล้ำ ไรฟ้า หน้าใจไปทำขีตานาดหวานจำดื่มดำใจ โอ้ภาษาอักษรกลอนคานหวานคำยามอ่านไทยโบราณรำไว้ รวยสาวหลากศิลป์ถิ่นไทยจึงสลักรักใคร สาเนหา รักสิ่งใดไม่แม้แม้เมือง รุ่งเรืองเฟื่องพุทธบูชา ความเป็นไทย ให้ศูนย์ของไทยเทิดทูนรักษาสืบสมญาเมืองทอง โอ้เมืองแม่นแม่นแล้วเมืองเรา แม่พานรานเผ่าพลีชีพเราสนอง รักษา แผ่นดินถิ่นทองเพื่อชาติเราไม่ต้องสูญถิ่นสิ้นไทย รักสิ่งใดไม่แม้แม้นเมือง รุ่งเรืองเฟื่องพุทธบูชา ความเป็นไทย ให้ศูนย์ของไทยเทิดทูนรักษาสืบสมญาเมืองทอง โอ้เมืองแมนแม่นแล้วเมืองเรา แม่พานรานเผาพลีชีพเราสนอง รักษา แผ่นดินดินทองเพื่อชาติเราไม่ต้องสูญสิ้นสิ้นไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารกับสาระการเมืองเชิงบริหารในมุมมองของท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลอดีตสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
คือเมื่อวันอาทิตย์ท่านได้เปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องโครงการรับจำนำข้าว แล้วก็มีการพูดคุยถึง รายละเอียดว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย มันคืออะไรใครได้ประโยชน์แล้วมีเหตุปัจจัยเกี่ยวเนื่องยังไงเนื่องจากว่าวันอาทิตย์เนี่ยเวลาน้อย
ครับ
ก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะถามท่านให้จบสิ้นกระบวนความและถ้ามีเวลาก็อยากจะ เรียนถามท่านเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ ของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนางคริสตี้เคนนี่ โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการออกวีซ่ากับการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ก็ขออนุญาตถามเรื่องโครงการรับจำนำข้าวก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วถือว่าอาจจะเป็นประเด็นที่ใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลด้วยครับ
คือโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเป็นโครงการที่พูดกันทั้งเมืองแล้วนะครับว่าเป็นโครงการโคตรโกงมหาโกง
ครับ
และเป็นวิธีการโกงที่คลาสสิกที่สุด
ครับ
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยหมายความว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
ครับ
แต่กระนั้นก็พูดกันทั้งเมือง ปัญหาคงอยู่ที่ว่าเราจะทำอย่างไรกัน จึงจะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจกระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ย ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรมันดำเนินไปอย่างไร ที่สำคัญก็คือว่าโครงการรับจำนำข้าวที่ได้ดำเนินการไปในปีแรกของรัฐบาลเนี่ย มันได้เกิดความเสียหายขึ้นแล้วประมาณ 150,000 ล้านบาทนะไม่ใช่น้อยนะมาก
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่ายังคงยืนยันว่า โครงการนี้ถูกต้องเป็นประโยชน์และกำลังจะดำเนินโครงการนี้ต่อไปในปีที่2ของรัฐบาล โดยกำลังจะตั้งงบถึง 240,000 ล้านบาท เพื่อมาใช้ในโครงการจำนำข้าว ใน ปีที่จะถึงนี้ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าสามารถดำเนินการต่อไปได้ โดยใช้วงเงิน 240,000 ล้านบาทนี้นะครับ ระดับของการทุจริตฉ้อฉลจากโครงการนี้ซึ่งว่ากันว่ามันเกินครึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้ประเทศเสียหายเนี่ยอีก 150,000 ล้านก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โตถึงเพียงนี้ประชาชนจะหวังพึ่งนักการเมือง ฝั่งรัฐบาลที่เขาจะหยุดยั้งเนี่ยคงไม่ได้แล้วเพราะเขายังเดินหน้าต่อ และเราก็คงจะหวังจากฝ่ายค้านไม่ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะวันนี้สภาผู้แทนราษฎรหรือการประชุมเปิดประชุมรัฐสภาสมัยสามัญทั่วไป ที่ฝ่ายค้านจะสามารถเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้ถึงวันนี้สภาเปิดมาแล้วร่วมสัปดาห์ที่3ก็ยังไม่มีวี่แววว่าฝ่ายค้านจะยื่นยติอะไร
ครับ
อ้างว่าจะคอยเรื่องโน้นเรื่องนี้เราคอยเก็บหลักฐานก่อน นั่นมันสะท้อนว่า ถึงวันนี้ฝ่ายค้านยังไม่มีหลักฐานที่จะเอาอะไรกับรัฐบาลได้ จนกระทั่ง การตำหนิติติงว่า สมควรที่ประชาชนจะได้จับตาดูว่ามันมีการฮั้วกันทางการเมืองหรือไม่ เพราะว่ากระแสข่าวที่กล่าวหาอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่กำลังจะดำเนินการถอดถอนกันในวุฒิสภาเนี่ย ก็ใกล้เต็มที
ครับ
และเวลานี้ชะตากรรมของอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็อยู่ในมือของอำนาจรัฐ
ครับ
ขณะเดียวกันหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่า หนีทหาร ปลอมแปลงเอกสาร ซึ่งเป็นข่าวฮือฮามาเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่นะครับต้นเดือนเนี่ย แต่วันนี้ข่าวนี้มันหายเงียบกริบเป็นเป่าสาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยทำให้ความเชื่อที่ว่าจะมีการฮั้วกันทางการเมืองเนี่ย มีน้ำหนักมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราหวังทั้งจากฝ่ายนักการเมืองทั้งสองฝ่ายไม่ได้แล้วเนี่ย ก็จำเป็นอยู่เองที่พี่น้องประชาชนจำเป็นที่จะต้อง ศึกษาหาความเข้าใจให้ถ่องแท้ว่า กระบวนการจำนำข้าวที่เขาว่าโกงกันนั่นแหละเป็นอย่างไร ซึ่งผมก็พยายามนะครับเท่าที่จะสติปัญญาความสามารถที่จะทำได้ แต่เพื่อประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะเข้าใจตัวเลขอย่างง่ายๆนะครับ ผมจะใช้ตัวเลขกลมๆจะไม่ใช่ตัวเลขเศษๆส่วนๆแล้วนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นเพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ได้โดยง่ายเนี่ยก็จะให้พี่น้องช่วยจดตัวเลขไว้นะครับ
ครับ
ว่าตัวเลขแต่ละตัวนี้เป็นอย่างไร มีตัวเลขสำคัญอยู่5ตัว
ซึ่งอันนี้ทางห้องส่งจะมีภาพ
ครับ
ซึ่งขึ้นไว้ให้สำหรับ
ก็เชิญได้เลยฮะเชิญขึ้นให้ดูหน่อย
ครับครับ ครับ
คือตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยถ้าเราดูแต่ละตัวนะครับก็จะจับเอาผิดไม่ได้เลย
ครับ
มันมีหลักฐานเอกสารที่ทำไว้อย่างพร้อมเพรียงและก็ดูเหมือนถูกต้องหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจับผิดแต่ละจุดเนี่ยยากที่จะเอาผิดได้
ครับ
ตัวเลข5ตัวคืออะไรให้ดูแถวบนนะครับที่เป็นสีเหลืองนั่นน่ะ
ครับ
สีเหลืองนั้นหมายถึงราคารับจำนำข้าวที่รัฐบาลประกาศเป็นนโยบายที่จะต้องรับจำนำข้าวคือตันละ
ครับ
15,000 บาทเอา 15,000 บาทก็แล้วกันนะครับ
ครับคือแท่งสีเหลืองครับ
แท่งสีเหลืองครับ 15,000 บาทหมายความว่าราคาที่รัฐบาลจะรับจำนำ
ครับ ครับ ครับ
ครับ ตัวเลขที่2ก็คือราคาข้าวที่ซื้อขายในต่างประเทศ
ครับ
ถือเป็นแท่งสีน้ำเงินนี่แหละ
ครับ
12,000 บาทตันละ 12,000 บาทที่เขาขายกันในโลกนี้นะครับ 12,000 บาท
ครับ
ตัวเลขที่3ก็คือตัวเลขที่ชาวนาเอาข้าวไปขายให้กับโรงสี เพราะว่าคนที่ชาวนาจะขายข้าวได้นี่ไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่อาจารย์ได้เลิกหรือผมนะต้องไปขายที่โรงสี
ครับ ครับ ครับ
โรงสีรับซื้อข้าวจากชาวนาตันละ 8,000 บาท
ครับ
ชาวนาได้ยินข่าวจากการแถลงนโยบายจากการประกาศการดำเนินนโยบายของรัฐบาลว่าจะรับจำนำข้าว 15,000 บาท ก็ไปบอกลงฐานโรงสีว่าก้อนไหนอะ
ครับ
ที่ว่าจะรับจำนำ 15,000 บาททำไมให้ 8,000 โรงสีก็บอกว่าไปจำนำกับคุณยิ่งลักษณ์สิ
ครับ อืม <chuckles>
ไปจำนำกับคุณกิติรัตน์สิ
ครับ
ไปจำนำกับคุณบุญทรงสิหรือไม่ก็ไปจำนำกับรัฐบาลที่ทำเนียบโน่น ชาวนาไม่รู้จะไปติดต่อคนพวกนี้ได้อย่างไร
ครับ
และจะมาหารัฐบาลก็หาไม่เจอเพราะชาวนาไม่รู้รัฐบาลอยู่ที่ไหน เมื่อข้าวขนไปถึงโรงสีแล้วเหมือนผีถึงป่าช้าก็ต้องจำนำเพราะว่า
ครับ
หนี้ทั้งหลายไม่ว่าหนี้ค่าเช่านาค่ารถไถค่าปุ๋ยค่าน้ำมันสารพัดก็ประดังเข้ามา ก็ต้องจำนำ
ครับ
8,000 บาท ตัวเลขตัวที่4ครับ คือตัวเลขที่ประชาชนซื้อข้าวมากินกันเนี่ยข้าวสารนี่นะครับโดยเฉลี่ยตันละประมาณ
ครับ
12,000 บาท แต่ว่าเนื่องจากราคารับจำนำข้าวเนี่ยมัน 15,000 บาทเพราะฉะนั้นไอ้ร้านขายข้าวเนี่ยก็เลยบอกว่า ข้าวรัฐบาลจำนำมาราคาแพง
ครับ
ประชาชนก็ต้องซื้อข้าวแพงขึ้นเป็น 15,000 บาทหรือ 14,000 บาทนะครับโดยเฉลี่ยแต่ประชาชนเนี่ยซื้อเป็นลิตรเป็นถังเป็นกระสอบเล็กกระสอบใหญ่เนี่ยก็ยิ่งแพงหนักเข้าไปอีก
ครับ
นั่นตัวเลขตัวที่4คือที่สีม่วงสีม่วงนะครับ
ครับ ครับ
ตัวเลขถัดมาก็คือตัวเลขราคาขายข้าวเสื่อมคุณภาพ ซึ่งจะตกอยู่ตันละ 5,000 ถึง 7,000 บาท ไอ้ข้าวเสื่อมสุขภาพข้าวเสื่อมคุณภาพนี่หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าข้าวที่รัฐบาลรับจำนำไว้เนี่ย มันถูกกล่าวอ้างว่าเป็นข้าวเสื่อมคุณภาพเพราะเก็บไว้นานขายไม่ได้
ครับ
ก็เลยต้องมาเลหลังขาย ให้พ่อค้ารายใหญ่ส่งออกเนี่ยมาประมูลกันซึ่งก็มีข่าวเช้าโชว์นะครับว่างาบกันจนพุงกลางละ
ครับ
ก็ข้าวนี้ก็ ราคานี้ 5,000 ถึง 7,000 บาทตีว่า 6,000 บาทก็แล้วกันพันตัวเลข5แท่ง3สีนะครับสีเหลืองคือราคารับจำนำข้าว ที่รัฐบาลประกาศนโยบายรับจำนำข้าว ใครไปกล่าวหาว่านโยบายนี้ผิดรัฐบาลก็บอกอ้าวเป็นนโยบายที่รัฐบาลแถลงนี่
ครับ
ก็ดำเนินการไปถ้าแม้นมีใครมาจำนำรับจำนำไม่ถึงบ้านก็เป็นโกงเฉพาะเรื่องเฉพาะราวว่าไม่ได้นี่เขาก็แก้ตัวอย่างนั้น
ครับ
ตัวที่สองราคาซื้อขายในต่างประเทศก็รู้กันทั้งโลก
ครับ
รัฐบาลก็บอกอ้าวรัฐบาลจำนำราคาสูงเพื่อที่จะได้ช่วยชาวนาไง
ยกระดับรายได้ชาวนา
ยกระดับรายได้ชาวนาให้สูงขึ้น
ครับ ครับ
ก็ 12,000 บาทใครก็ว่าไม่ได้อีกเอาแท่งสีน้ำเงินนี่นะครับ
ครับ
พอราคาที่แท่งที่3สีส้มสีจีวรพระเนี่ยราคารับซื้อจำนำจากชาวนารับซื้อข้าวจากชาวนาก็คือที่โรงสีซื้อรัฐบาลก็เป็นเรื่องโรงสีรัฐบาลไม่เกี่ยว
ครับ ครับ ครับเพราะ
ก็ผิดรัฐบาลไม่ได้อีก
มีค่าความชื้นค่าอะไรก็ตัดกัน
มีค่าอะไรสารพัดละ
ครับครับ
8,000 บาท
ครับ
อันที่สี่ราคาที่ประชาชนซื้อข้าวก็ราคาประชาชนต้องซื้อข้าวตามราคาตลาดสิครับคุณจะเอาพิเศษอะไรประชาชนก็ 12,000 บาทก็ผิดอะไรใครไม่ได้อีก
ครับ ครับ ครับ
ราคาขายข้าวเสื่อมคุณภาพก็เป็นราคาประมูลน่ะ
ครับ
ก็เปิดประมูลก็มี 3-4 รายเนี่ยก็มาซื้อกันไปโดยเฉลี่ย 6,000 บาท
ไม่งั้นข้าวก็จะเสียอ่า
เพราะฉะนั้นแต่ละจุดนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีเหตุผลที่มาอย่างนี้ทั้งสิ้นเอาผิดไม่ได้ นี่แหละเขาจึงจะเรียกเป็นการโกงที่คลาสสิกที่สุดโกงกันต่อหน้าสาธารณะ
ครับ
แก้ผ้าเปลือยกายกลางสนามหลวงแต่คนมองว่ามันนุ่งผ้า
ครับ
นี่คืออย่างนั้น ทีนี้ถามว่าการกำหนดราคารับจำนำข้าว 15,000 บาท ในขณะที่ราคาขายต่างประเทศ 12,000 บาทเนี่ยมันให้ผลอะไร
ครับ
มันให้ผลว่าอย่างนี้ครับ ราคาข้าวที่ขายในต่างประเทศเนี่ยก็มีคู่แข่งที่ผลิตข้าวได้หลายประเทศนะครับเมื่อก่อนไทยเราเนี่ยส่งข้าวไปขายได้ลำดับหนึ่งของโลกเพราะราคาข้าวเราเนี่ยแข่งกับตลาดได้ปริมาณเป็นธรรมข้าวไทยหอมอร่อย หุงก็ขึ้นหม้อ
ครับ
นะครับกินก็นุ่มรสก็หอมราคาก็ถูก
ครับ
แต่พอราคาขายในต่างประเทศ 12,000 บาทรัฐบาลรับจำนำมา 15,000 บาท
ครับ
ถ้ารัฐบาลจำนำแล้วไปขายเนี่ยรัฐบาลก็ทำไม่ได้ เพราะว่าจะมีผลรัฐบาลขาดทุนตันละ 3,000 บาท
ครับทันที
รัฐบาลก็กลัวประชาชนจะด่าเขาจะจับได้ไล่ทัน ที่สำคัญคือมันมีวาระที่ดีกว่านั้น
ครับ
รัฐบาลก็ไม่ขายก็ขายไม่ได้ เมื่อขายไม่ได้ก็เป็นผลให้เวียดนาม
ครับ
แย่งตลาดข้าวไทยไป พม่าแย่งตลาดข้าวไทยไป
อินเดียครับ
อินเดียแย่งตลาดข้าวไทยไปข้าวไทยขายไม่ได้ก็อยู่ในคลัง เมื่ออยู่ในคลัง จะขายก็ไม่ออก
ครับ
ก็เต็มคลังไปหมด ก็จะทำยังไงเล่าล่ะครับเมื่อข้าวขายไม่ออกเนี่ย ก็ต้องมีการกล่าวอ้างว่าข้าวเนี่ยวันนี้มีเก็บไว้นานมดมอดกินปลวกกินเสื่อมคุณภาพความชื้นสูงเป็นลา
เสื่อมคุณภาพ ครับ
เมื่อความชื้นสูงทำยังไงเพื่อรักษาประโยชน์ของชาติก็ต้องขายประมูลขายข้าวออกไป ก็ต้องขายในราคาต่ำที่ประมูลกัน
ครับ
ก็เมื่อเป็นข้าวคุณเสียคุณภาพนี่นะครับก็ขายได้ราคาตันละ 5,000 ถึง 7,000 บาท นี่คือที่มาที่ไป
ครับ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เอาขั้นต้นก่อน ในช่วงการรับจำนำข้าว ตันละ 15,000 บาท
ครับ
กับราคาที่โรงสีไปซื้อข้าวจากชาวนา 8,000 บาทเนี่ย
ครับ
ใครเมื่อโรงสีซื้อแล้วเนี่ยใครจะเอาข้าวมาจำนำกับรัฐล่ะครับชาวนามาจำนำกับรัฐไม่ได้ก็ต้องไป